สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันนะครับใน คลิปแรกนะครับ ก็ไม่ได้ นำเสนอนะครับ คลิปต่างๆนะครับมา หลายวันนะครับก็ติด ธุระนะครับภารกิจงานนะครับ ก็ไม่ได้สรุปให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ลงแต่สูตร ปักหลักต่างๆนะครับเพื่อ วางไว้นะครับเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับสูตร ปักหลักร้อยบนนะครับ ก็เข้า ต่อนะครับ ผลรางวัลนะครับเพื่อนๆก็ทราบกันไปแล้วนะครับ เลขที่ออกนะครับ ห้า แปด สามนะครับ สูตรที่ คำนวณไว้นะครับงวดที่ผ่านมาเด่นนะครับ หก เก้า หนึ่ง สอง ห้านะครับ งวดนี้ก็ มาที่ห้า หลักร้อยนะครับ ก็มาดูงวดที่ สามสิบนะครับว่า ผลคำนวณนะครับจะได้ตัวไหนเด่นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คำนำนะครับคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อ เป็นแนวทางในการคิดคำนวณและวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ให้เพื่อนๆนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็มาดูสูตร ต่างๆนะครับงวดที่ผ่านมาที่ นำเสนอไปนะครับ มาดูสูตรปักหลักสิบบนนะครับ ก็เดินต่อนะครับ ผลรางวัลนะครับออก ห้า แปด สามนะครับ งวดนี้ก็มาที่ แปดนะครับ ปักหลักหน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็เด่นที่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เก้านะครับผลรางวัลนะครับออก ห้า แปด สามนะครับก็ไม่มีสามนะครับในสูตรนี้ ก็ถือว่าหลุดนะครับสูตรนี้ สิบล่างนะครับ ผลรางวัลนะครับออก สี่สอง นะครับ งวดนี้ก็มาที่ สี่ นะครับ หลักสิบล่างนะครับ ก็ถือว่า เข้าต่อนะครับ ส่วนปักหลักหน่วยล่างนะครับ ผลรางวัลนะครับออก สี่สอง นะครับ ก็มาที่ สอง นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ถือว่า เข้าต่อนะครับ มาดูชุดสองตัวล่างนะครับ เก้าชุดตรงนะครับ งวดที่ผ่านมา ผลรางวัลนะครับออก สี่ สอง นะครับ สูตรนี้ก็หลุดนะครับ ก็มาที่ สี่ แค่หลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ ก็ไม่มีสองนะครับ แต่ว่า สอง นะครับ วางไว้ที่หลักสิบแล้วนะครับ ก็ถือว่า หลุดนะครับสูตรนี้ มาดูสองตัวบนนะครับเก้าชุดตรงนะครับ ผลรางวัลนะครับออก ห้า แปด สาม นะครับ สูตรนี้ก็หลุดนะครับ ก็มาแค่แปดนะครับ หลักสิบ สาม นะครับ ก็ไม่มีในหลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่า หลุดนะครับสำหรับชุดสองตัวบนนะครับเก้าชุด ตรงนะครับ มาดูสูตรดับนะครับ ก็ดับทุกงวดเลยนะครับที่ นำเสนอไปนะครับ ดับหลักร้อยบนนะครับ ก็ดับที่ สามนะครับ ก็มาที่ห้า ก็ถือว่าผ่านอีกนะครับ ดับก็เดินมาที่หนึ่งร้อยสี่งวดแล้วนะครับ งวดถัดไปก็เป็นงวดที่หนึ่งร้อยห้าท่านใดที่ติดตามสูตรดับนะครับ ทุก หลักนะครับ ก็จะ ทราบกันดีนะครับว่าสูตรนะครับ เดินต่อนะครับยัง ไม่ผิดสักงวดเลยนะครับ มาต่อที่ดับสิบบนนะครับ สูตรนี้ ก็ถือว่า ดับเอาอยู่นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผลรางวัลนะครับออกห้าแปดสามนะครับ ก็ดับที่เจ็ดมาที่แปดนะครับ ดับหน่วยบนนะครับ ผลรางวัลนะครับออกห้าแปดสามนะครับ ก็ ดับที่เก้ามาที่สามก็ถือว่า ผ่านนะครับ ดับสิบล่างนะครับ ผลรางวัลนะครับออกสี่สองนะครับ ก็ดับที่สามมาที่สี่ก็ถือว่าผ่าน แล้วก็สูตรสุดท้ายนะครับที่ นำเสนอนะครับงวดที่ ผ่านมานะครับ ดับหน่วยล่างนะครับ ผลรางวัลนะครับออกสี่สองนะครับก็ดับที่เก้า มาที่สองนะครับก็ถือว่า ดับเอาอยู่นะครับทุกหลักเลยนะครับแล้วก็ทุกงวดนะครับที่นำเสนอไปนะครับ ก็ยังไม่ผิดเลยนะครับสูตรดับแต่ละหลังนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ติดตามนะครับ ได้ในคลิปต่างๆนะครับผมก็จะ มาอัปเดตนะครับให้เพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ ก็ ติดตามแล้วก็รับชมกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรปักหลักร้อยบนนะครับ ก็เป็นสูตรที่เดินต่อนะครับจากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มาดูงวดนี้นะครับก็จะ ทำให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับแล้วก็ คิดคำนวณไปพร้อมกันนะครับว่า ผลคำนวณนะครับจะ ได้ตัวไหนเด่นนะครับ มาดูสูตรที่ใช้คิดคำนวณนะครับสูตรนี้ หลักหมื่นนะครับบวกกับหลักพันนะครับ บวกหลักสิบบน บวกหลักสิบนะครับสามตัวหน้าที่สอง สองครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวท้ายที่หนึ่ง สองครั้งบวกหลักสิบนะครับสามตัวท้ายที่หนึ่ง ผลคำนวณนะครับงวดที่ผ่านมาเท่ากับสี่สิบหกก็ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลขหกนำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง หกบวกเพิ่มไปสามนะครับได้เก้านะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สอง เก้าบวกเพิ่มไปสองนะครับได้สิบเอ็ดก็ใช้แค่ หลักหน่วยนะครับคือเลขหนึ่งนำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สามนะครับหนึ่งบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับได้สองเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ สี่นะครับสองบวกเพิ่มไปสามนะครับได้ห้า เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ห้า ผลรางวัลนะครับออก ห้า แปด สามนะครับ ก็มาที่ห้า หลักร้อยบนนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับ ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่า ผลคำนวณนะครับได้ ตัวไหนนะครับสำหรับท่านใดที่ คำนวณไปแล้วนะครับก็มาดูนะครับว่า ผลคำนวณนะครับจะออกมาตรง กันหรือเปล่านะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับเลขที่ออก สาม สาม หนึ่งนะครับ ห้า แปด สาม สอง ตัวท้ายนะครับออก สี่ สองนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับออก สอง เจ็ด หนึ่งนะครับสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับออก สาม ศูนย์ ศูนย์นะครับ สามตัวท้ายนะครับครั้งที่หนึ่งออก สอง แปด สี่นะครับสามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับออก แปด เจ็ด หกนะครับ ผลรางวัลนะครับก็ได้ ตามนี้เลยเลยนะครับตามที่ทางกองสลากนะครับได้ ถ่ายทอดสดออกมานะครับผมก็ได้ จดนะครับผลคำนวณนะครับ ขอไปนะครับผลรางวัลนะครับที่ออกนะครับ สำหรับท่านใดที่ ดูทางอื่นนะครับ ก็ดูกันดีๆนะครับ เพราะว่า ทางอื่นนะครับก็อาจจะสลับนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งกับสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับแล้วก็ สลับกับสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง สามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับก็ ให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับ สูตรที่ใช้คิดคำนวณแต่ละสูตรนะครับก็จะ ใช้ผลรางวัลนะครับที่ออกจาก กองสลากนะครับ ถ้าตัวไหนออกมาก่อนนะครับก็ นำมา ตั้งนะครับ เป็นตัวแรกนะครับ มาดูสูตรที่ใช้คิดคำนวณกันนะครับ สูตรที่ใช้คิดคำนวณนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับจะใช้ หลักหมื่นนะครับบวกกับ หลักพันนะครับ บวกหลักสิบบนนะครับ บวกหลักสิบสามตัวหน้าที่สองนะครับสองครั้ง บวกหลักร้อยนะครับสามตัวท้ายที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ บวกหลักสิบนะครับสามตัวท้ายที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ จากศูนย์นะครับ สามบวก หนึ่งบวก แปดนะครับ บวกศูนย์บวกศูนย์ บวกสองบวก สองนะครับบวก แปดบวก แปดนะครับ ก็ขออนุญาตใช้ เครื่องคิดเลขนะครับเพื่อ ความแม่นยำนะครับ ผลคำนวณนะครับเท่ากับ สามสิบสองนะครับ ก็ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลขสอง นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง สองบวกเพิ่มไปสามนะครับได้ ห้า เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สองนะครับ ห้าบวกเพิ่มไปสองนะครับได้ เจ็ดนะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สาม เจ็ดบวกเพิ่มไปหนึ่ง ได้แปดนะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สี่ แปดบวกเพิ่มไปอีกสามนะครับได้ สิบเอ็ดนะครับก็ใช้แค่ หลักหน่วยนะครับคือเลขหนึ่ง นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ห้า จากผลคำนวณนะครับงวดล่าสุดก็จะเด่นที่ สอง ห้า เจ็ด แปด หนึ่งนะครับ สอง ห้า เจ็ด แปด หนึ่งนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่ง เดือนเก้านะครับปีหกห้า ก็เป็นสูตรปักหลักร้อยบนนะครับ ก็เดินต่อนะครับจาก งวดที่ผ่านมานะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า สูตรนี้นะครับจะยังเดินต่อหรือเปล่านะครับก็ขอให้สูตร เดินต่อยาวๆนะครับเพื่อนๆก็จะ ได้ มีแนวทางกันนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับ ก็จะมาอัปเดตนะครับให้เพื่อนๆสมาชิกเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือท่านผู้ชมใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะ ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆแบบนี้นะครับที่ผมจะ มาอัปเดตแล้วก็นำเสนอให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับสวัสดีครับ